ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบัตรและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
หลายคนเขายังไม่รู้ไงเขาไม่ได้แบบว่ามาฟังด้านหนึ่งของระบอบกษัตริย์ไทยเรา
เราถึงพูดมันยอมให้พูดไหมล่ะถ้ากษัตริย์ดีมันยอมให้พูดไหมยอมให้ตรวจสอบไหม
ไม่ยอม
พูดอย่างผมที่ติดคุกไหม พูดอ่อนกว่าผมร้อยเท่าว่าติดคุก
โอ้ยโดนหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วค่ะแค่โพสต์เฟซเฉยๆเอง
ผมไม่สนใจหรอกผมจะล้มระบอบนี้
อืม
ผมไม่ได้ดูหมิ่นนะผมพูดตามความเป็นจริงว่าคุณทำลายประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
คุณทำลายประชาชนใช่ไหม คุณเป็นศัตรูกับประชาชนนะครับสถาบันกษัตริย์ไทยเป็นศัตรูกับประชาชน ประชาชนยิ่งชิบหายมันยิ่งชอบ
อืม
ประชาชนวุ่นวายเหลืองแดงมันยิ่งชอบครับเป็นสีดำโดนกระทืบมันไม่ยิ่งชอบ
ค่ะ
เผด็จการยิ่งมามันยิ่งชอบครับ แล้วแล้วยังไง <laughs> ความจริงคือเท่านั้นเองอย่ามากลัว
อืม
ถ้ากลัวอนาคตไม่มีครับคนกลัวมันตายไปแล้ว คนกลัวแค่มีลมหายใจที่จริงมันตายไปแล้ววิญญาณไม่มีครับมันตายไปแล้วเพราะมันไม่สู้
เขาไม่อยากเดือดร้อนไม่ใช่ไม่สู้
ไม่อยากเดือดร้อนแล้วคุณเดือดร้อนหรือเปล่าทุกวันนี้ไม่สู้แล้วเดือดร้อนไหม
ก็ถึงได้บอกคนไทยเขาไม่ค่อยรู้สึกไง
อยู่เฉยๆนะครับคุณไม่สู้นะ ต่อให้คุณเป็นเสื้อเหลืองด้วยนะคุณเดือดร้อนไหมตอนนี้ ชิบหายหมดแล้ว คุณจะเป็นเสื้อสีอะไรคุณก็เดือดร้อนหมดครับ
ค่ะ
มันเดือดร้อนทุกคนมันไม่ได้เลือก
อืม
มันก็คือเท่านี้แหละ
แล้วคุณลุงก็มีการประเมินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าว่ายังไงที่เสียเขาไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าถูกการขัดขาจากเปรมนี่อันนี้คือฟันธงเลยป่ะ
เขาไม่ได้ขัดขาหรอกครับคือเปรมเขาจะบอกให้เสียยังไงเสียก็ต้องฟัง เพราะเขาคุมปืนครับผมถามคุณประชาชนทุกวันนี้ทักษิณมีคนเท่าไหร่ ประชาชนเลือกเท่าไหร่ ทักษิณชนะเลือกตั้งยิ่งชนะมันยังโดนยึดอำนาจและเสียมันมีใคร ฮะ ทักษิณมีกำลังคนเยอะกว่าเสีย
เสียเป็นลูกในหลวงค่ะ
ไม่เยอะครับประมาณ ผมว่าประมาณสัก หนึ่งล้านเท่าแล้วกัน
อืม
ทักษิณเนี่ยมีคนเลือกทักษิณสิบหกล้าน คนที่อยู่ข้างเสียผมว่ามีไม่เกินสิบหกคนหรอก
อืม
ทักษิณบ้างสิยังไม่รอดเลยครับยังโดนเปรมโดนระบอบกษัตริย์ที่อำนาจแล้วเสียจะไปสู้อะไรทักษิณเอสเสียจะพูดอะไรกับเปรม เพราะฉะนั้นนี่นะ มันไม่มีทางสู้อยู่แล้ว เพราะไม่มีคนเอาครับ ฝั่งศักดินาบอกไม่ได้ ชื่อเสียงเหม็นโฉฝ่ายประชาธิปไตยผมไม่เอา ก็มีแต่ไอ้พวกหลอกชาวบ้านกินแหละครับโอ้เสียเงินงี้นะจะ แล้วแต่คุณ
อืม
คุณเชื่อเชื่อไป
แล้วมีคนถามว่า
แต่ดูแล้วมันไม่มี
รายการพวกเรามีเอาเอาอ้างหนังสือ The King Never Smile มาอะไรเงี้ยได้อ่านกันแล้วหรือยังแล้วเขาสรุปอะไรยังไงคุณลุงได้อ่านหรือยังคะ
The King Never Smile สรุปอยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณฟังไว้เลยนะ
ค่ะ อืม
กษัตริย์องค์นี้เนี่ยอยู่ข้างเผด็จการมาโดยตลอดจบประโยคเด็ดคืออย่างนี้ครับ คุณเข้าใจนิดนึงนะ The King Never Smile พอลเฮนรี่เขียนนะ
อืม
พอลเฮนรี่ไม่ใช่นักเขียนนะครับแล้วสิ่งที่เขียนไม่ใช่นิยาย
พอลฮิลลี่คือใครคะ
พอลเฮนรี่คือนักข่าว
นักข่าวของ
นักข่าวเขาเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยมันยังไงยึดอำนาจบ่อยวะ
อืมอืม
เขาก็รวบรวมข่าวทั้งหมดนะ
ค่ะ
แล้วแต่ละอันเขาจะมีฟุตโนตอ้างอิง reference นะมาจากไหน Bangkok Post Bangkok World The Nation เขาจะอ้างนะ
ค่ะ
เอามาเรียบเรียงนะเป็นจิ๊กซอว์ สิ่งที่ The King Never Smile เขียนคือข่าวนะครับไม่ใช่เรื่องแต่ง
อืมคือข่าวที่เอามาเรียบเรียง
ประกอบไปประกอบมา เขียนได้ครึ่งเล่ม ปรากฏว่าสาเหตุทั้งหมดมาจากภูมิพลเนี่ย
อืม
เขาสั่งเก็บกระเป๋า <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วประเทศนี้
อืม
เพราะยังไงก็ต้องเขียน สิ่งที่เขียนเนี่ยรู้สึกมหาลัยเยลมั้งสำนักพิมพ์มหาลัยเยล
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสำนักพิมพ์กระป๊อกกระแป๊กไม่ใช่นะครับมหาลัยเยลเขียน
ค่ะ ดังมากนะคะชื่อดังนะคะ
เขียน แล้วเขียนแล้วเนี่ยเขาแก้ไม่ออกครับคุณไปอ่านให้ครบนะคุณไม่เชื่อผมไม่เป็นไรนะคุณไปอ่านผมพูดผมอาจจะใช้อารมณ์ให้ป้องให้ปาก
อืม ค่ะ
อาจจะไม่น่าเชื่อถือคุณไปอ่าน The King ภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนอ่าน The King ได้จบนะ โอเค ตาสว่างเลย
อืม
มันเป็นข่าวที่มี reference ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกษัตริย์องค์นี้ ไม่ชอบประชาธิปไตยเบื่อหน่ายประชาธิปไตยครับ และพระองค์ ทรงไว้วางพระทัยสบายพระทัยมากถ้าอยู่กับเผด็จการ
อืมมีกองทัพ
อยู่กับสิริถนอมเนี่ยโอเค
อืมมีกองทัพมีทหารมีปืน
อยู่กับ ประยุทธ์จันทร์โอชานี่โอเคครับที่ยังไม่ตายเอ้ยประยุทธ์ลูกรักประยุทธ์ลูกรักดีเหลือเกินเว้ย
อืม
ถามว่าประเทศไทยชิบหายเป็นไงดีครับเพราะว่าประชาชนยิ่งอ่อนกษัตริย์ยิ่งแข็งแรงยิ่งชอบ
อืม
ความมั่นคงของสถาบันกษัตริย์คืออะไรครับ คือความอ่อนแอของประชาชน
ค่ะ
ประชาชนยิ่งอ่อนเขายิ่งชอบเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อครับว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจพังอยู่ไม่ได้ไม่จริงครับ
อืม
เศรษฐกิจยิ่งพังเขายิ่งอยู่ได้นะ
ค่ะ
ใครจะเป็นเศรษฐกิจดีเขาจะไม่เอาครับ ใครจะเป็นประชาชนเข้มแข็งเขาจะไม่เอาไม่ใช่มันโกงหรอก แต่มันทำให้ประชาชนเข้มแข็ง ในประเทศนี้คนที่โกงที่สุดมีอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือกษัตริย์เพราะมันตรวจสอบไม่ได้ส่วนที่สองคือทหารเพราะมันปล้นประชาชนตลอดส่วนที่สามก็คือตุลาการครับเพราะมันตรวจสอบไม่ได้
อืม
หลังๆที่มีเยอะกว่านั้นอีกนะครับให้มันครบสื่อเหมือนกันครับสื่อไปรับใช้เผด็จการ
ใช่ใช่ตอนนี้สื่อทุกสื่อไปรับใช้เผด็จการเรียบร้อยแล้ว
แล้ววิชาการด้วยนะครับไปรับใช้เผด็จการเลยคุณดูอธิการบดีใหญ่ๆเป็นสนชหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นไอ้ที่เรายอมเขาจะกลืนเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขากดหัวเราหนักไปเรื่อยเดี๋ยวนี้นะครับมันกดหัวขนาดว่ามันบังคับเราใส่เสื้อดำแล้ว
อืมอืม
มันเคยมีที่ไหนในประเทศไทยเคยมียุคไหน ผมถามคุณมียุคไหนบ้างที่บังคับให้คนใส่เสื้อดำถ้าไม่ใส่กูจะกระทืบมึงมีไหม
อืม โอ้ยตอนสมเด็จย่าแยมแยมยังทันยุคที่สมเด็จย่าสวรรคตไงแยมก็ไม่ที่ถึงเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะทุกคนยังรีแลกซ์ได้อ่ะมันไม่ถึงขนาดนี้อ่ะ
เพราะอะไรครับเพราะมันกลัว
เหรอ
มันรู้ว่าประชาชนไม่เอา
อืม
มันถึงต้องสร้างภาพไง ผมถามว่าประเทศไทยประชาชนคนไหนไม่รู้ว่ากษัตริย์องค์นี้ ชอบการยึดอำนาจ
ค่ะ
รู้ใช่ไหมแล้วทำให้เดือดร้อนรู้ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องทำเรื่องกลบคือให้ไว้ทุกข์ให้หมด ไอ้ม็อบพวกนี้ที่มันสร้างนะมันรู้กันครับไม่ใช่ไม่รู้ไอ้หมอเล่นทองก็ปลุกมาปลุกกันหมดเลยนะใครไม่รักพ่อกระทืบแม่งเลยมีรายชื่อสามสิบเอ็ดรายชื่อ
อืม
อยู่ต่างประเทศก็จะไปตามไล่ล่าเขา
ค่ะ
ปลุกบนลูกเสือชาวบ้านกระทิงแดงอ่ะตอนฆ่านักศึกษาเพราะนั้นตอนนี้ผมบอกตรงๆนะ มันจะฆ่าใครเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย
อืม
ด้วยข้อหาว่าไม่จงรักภักดี
ใช่ใช่
ก็เหมือนตอนที่มันทำหกตุลามันไม่ได้เปลี่ยนครับ คือความหยาบความโหดร้ายป่าเถื่อนใจคอคับแคบอำมหิตเนี่ยมันยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ลดลง
อืม
คุณจะเชื่อว่าใครจะมาช่วยเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับ
ย้ำว่าแรงขึ้นเพราะมันมีโซเชียลไงใครๆตอนนี้ก็ติดกระแสอยากจะถ่ายแบบ Facebook Live โชว์ว่านี่ไงอีนี่ไงมันไม่จงรักภักดีแล้วก็กระทืบกันเพื่อได้หน้าตัวเองเอาสื่อออกสื่อไง
ใช่ ในขณะที่คุณเผยแพร่สื่อ
ทีนี้มันแข่งกันทำอ่ะอืม
คุณเผยข้อเท็จจริงมันก็จะบอกคุณ
อืม
เดี๋ยว YouTube คุณฟังเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วครับคุณหาวิธีเจาะไปกันแล้วกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะเจาะแสดงว่ามันกลัว
อืม
แล้วมันก็พยายามสร้างว่าคนรักคนรักมันไม่มีใครรักหรอก
อืม
พูดไปตามเรื่องไอ้คนไม่รู้เรื่องไอ้คนอยู่ใกล้ชิดไม่ใครรัก ผมถามคุณมีใครรักเสียไหมไม่มี
อ่าแล้วคุณลุงเนี่ยหลายๆคนสนใจแล้วเนี่ยหนังสือ The King Never Smile เขาบอกว่าถ้าจะไปหาอ่านอ่านได้ที่ไหนคะ
คุณเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ The King Never Smile พิมพ์แปลภาษาไทยก็ได้
ต้องมีภาคแปลด้วยมีฉบับแบบแปลภาษาแล้ว
ถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษเก่งคุณก็อ่านดิผมไม่ถนัด
อืม
ผมก็เอาเขาแปลให้ก็แล้วแล้วก็ดูเอาแปลเอา
อืมอืมอืม
คุณก็ไปอ่านไอ้สนามหลวง สองศูนย์ศูนย์แปด ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ผมทำไปให้แล้วสามสิบเจ็ดตอน
อืมอืม
เอามากระจายไปสามสิบเจ็ดตอนตอนละชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
คือจริงๆอะนะ ไอ้ที่พูดทั้งหมดนี้มันก็มาจากเดอะคิงอะแหละแต่เราพูดให้มันง่าย
อืมฟังให้ง่ายอืม
บางทีเราก็มาเรียง เรียงบางทีแล้วก็ให้มาสอนสถานการณ์ แต่เนื้อหาหลักก็คือว่ากษัตริย์องค์นี้เป็นเผด็จการครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอแหลว่าเป็นประชาธิปไตย
อืม
สิบสี่ตุลาเนี่ยวันมหาวิปโยคพฤษภาธมิฬอะไรว่าไปนะก็คือมันเป็นเผด็จการ
ค่ะ
นะเป็นหัวหน้าเผด็จการตรงๆอ่ะเขาก็บอกว่าคปคคณะปฏิรูปการปกครองอันมีกษัตริย์ภูมิพลเป็นประมุขฮะ
ค่ะ
มันก็คือตรงๆแต่มันห้ามไงทำมันห้ามเพราะว่ากลัวคนจะพูดความจริง
อืม
ก็เลยมีหนึ่งสองครับ แล้วเวลามันทำไมจริงเพราะว่าเป็นคดีเนี่ยนะมันห้ามพิจารณาโดยเปิดเผยห้ามเพราะถ้าเปิดเผยชิบหายหมดเปิดเผยนี่ไม่ได้ครับ
อืม
อ่าบอกว่ากษัตริย์ยึดว่าจริงไหมไม่จริงไม่จริงแล้วเราปลองทำไม คือแค่นี้ก็จบแล้วอะ ไอ้เรื่องของเรื่องนะครับคือคุณมีกษัตริย์ไว้ทำไมผมถาม คุณมีกษัตริย์หรือมีสถาบันนี่เพื่ออะไร เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นมันเกิดประโยชน์
ค่ะ
ทำไมกษัตริย์เป็นจอมทัพ เพราะคุณต้องการให้กษัตริย์เนี่ยสู้กับทหารเวลาทหารยึดอำนาจ คุณไม่ไว้ใจทหารแต่คุณไว้ใจกษัตริย์ใช่ไหม
ค่ะ
คุณให้กษัตริย์เป็นจอมทัพเพื่อเอาไว้คานกับทหาร ทหารไม่กล้ายึดมาเพราะกษัตริย์ห้ามยึดอำนาจไอ้นี่ไม่ใช่ครับกษัตริย์สั่งยึดอำนาจ แล้วจะมีไปทำไม
อืมอืม
คุณเลี้ยงกษัตริย์ให้กษัตริย์มาทำลายพวกคุณนะมาปล้นอำนาจคุณคุณจะเลี้ยงไว้ทำไม คุณรัก คุณรักที่เขาปล้นอำนาจคุณเหรอผมถาม ถ้าเป็นจอมทัพไม่คัดค้านการยึดอำนาจอย่าเป็นครับ จอมทัพคืออะไรน้องแยม
จอมทัพเอ่อจอมทัพ
จอมทัพก็คือหัวหน้าใหญ่ของทหารทุกคนนะครับ
ที่เรียกว่าจอมทัพไทยใช่ไหมคะ
จอมทัพไทยคือหัวหน้าทหารทุกคน
ค่ะ
แล้วจอมทัพเนี่ยมีธงชัยเฉลิมพลนะ
อืมหัวหน้ากองทัพไทยอืม
ตรงด้ามธงเนี่ยหัว ด้ามธงเนี่ยมีพระเจ้าครับคือผมของภูมิพลเส้นหนึ่งใส่เข้าไปในด้ามธง
อืม
แล้วเสนาทหารมันจะไม่เชื่อเหรอมันธงชัยมันมี <laughs> ภูมิพล
อืม
ภูมิพลเป็นคนตอกเอาค้อนนะครับทองตอกสิบแปดเม็ดหรือกี่เม็ดตอกตกตกตกเนี่ย
เหรอ
ตอกเองนะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์แล้วเสร็จแล้วภูมิพลสั่งให้ยึดอำนาจ
ค่ะ
จะไปเหลือเหรอ
ยึดยึดจากประชาชนคนไทยด้วย
ไม่ได้ยึดจากทักษิณยึดจากประชาชนคนไทย
อืม
เพราะคนไทยเป็นเจ้าของอำนาจเลือกทักษิณทักษิณก็เป็นมีอำนาจแล้วมันก็ปล้นปล้นใครมันปล้นเรา เพราะมันไม่ได้ปล้นแล้วให้เราเลือกนะมันปล้นแล้วมันเอาไปเก็บเองอ่ะในนามของคสช.
ค่ะ อืม แล้วก็มีหนังสือที่คนเขาบอกว่าอย่างโฉมหน้าศักดินาไทยอะค่ะเขาจะเขียนโฉมหน้าศักดินาไทยคนที่เขียนออกมานี้ต้องการให้คนที่อ่านเนี่ยรู้ถึงอะไรคะ
ผมเรียนนะครับว่า คุณจิตรภูมิศักดิ์เนี่ย บังเอิญว่าแกเก่ง
อืม
เพราะเรื่องพวกนี้ก็ห้ามเผยแพร่ห้ามมีนะครับ ทีนี้คุณจิตแกทำไง แกไปหาแถวท้องสนามหลวงหนังสือเก่างานศพเนี่ย
ค่ะ
งานศพท่านคุณพระคุณหลวงเจ้าพระยา แล้วหนังสือเก่านี่มันจะมีกฎหมายกฎหมายโบราณ คุณจิตแกสืบย้อนจากกฎหมายนะครับกฎหมายคือร่องรอย กฎหมายลักษณะธาตุกฎหมายพวกเนี้ย แล้วก็คนพวกนี้เอามาเป็น reference มันเถียงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหนังสืองานศพ
อืม
บรรดาเจ้าพญาเขาจะภูมิใจเนี่ยสมัยนั้นกฎหมาย เอามาเรียบเรียงครับจนเปิดเผยเห็นว่าสังคมไทยยุคโบราณเป็นสังคมทาสร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
เอาเปรียบและศักดินาเนี่ยโกหกทั้งหมดครับ
ม ค่ะ
รัชกาลที่สี่แล้วโกหกทั้งหมด รัชกาลที่สองเลิกฝิ่นรัชกาลที่สี่ให้มีการค้าฝิ่น สารพัดสารเพที่ว่าเจ้าเอาเปรียบเก็บทุกอย่างครับ อากรบ่อนเบี้ยสารพัด ปลูกต้นไม้มันนับต้นเก็บนะ
ค่ะ
นับกี่ต้นกี่ต้นกี่ลูก ปลูกมะพร้าวเอามะพร้าวมาทำน้ำมันมะพร้าวก็เก็บทำน้ำตาลก็เก็บครับมันมีด่านด้วย ที่คุณด่านสรรพสามิตฮะ
ค่ะ
คลองด่านนู่นด่านนี่ก็คือ ออกมามันก็เก็บครับมันมีด่านเก็บอีก
อืม
สารพัดเอาเปรียบคุณจับปลามันก็เก็บนับคันเบ็ดตกได้ไม่ได้ไม่รู้กูนับคันเบ็ดเก็บ สมัยหนึ่งเก็บแม้แต่ผักบุ้งนะ
อืม
เก็บหมด มันกดขี่ขูดรีดสารพัด แล้วมันก็โยนความผิดให้คนจีนคนจีนเป็นนายอากรภาษีเอามาให้ศักดินาประมูลนะมันก็ไปด่าคนจีนต่อ อันนี้สิ่งที่คุณจิตเขียนเนี่ยมาสะท้อนครับว่า ระบอบศักดินามันไม่ได้ค้ำชูประชาชนแต่ประชาชนเลี้ยงมันครับที่บอกว่าไม่มีกษัตริย์คุณอ่านสมัยศักดินาคุณจะรู้ว่ากษัตริย์เนี่ย มันกินเลือดกินเนื้อเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรามาแล้ว
ค่ะ
มันทำให้ประเทศนี้อ่อนแต่ช่างมันนะครับมันตายหากันไปหมดแล้วนะ
อืม
มาพูดถึงยุคนี้
อืมใช่อายุนี้
อย่ามาอ้างบุญคุณมึงปล้นพวกกูมามากพอแล้วจบได้แล้ว
ค่ะ ก็ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปนี้นะคะก็ให้คุณลุงนะคะฝากกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องที่รับฟังอยู่ทั้งห้องของไฟเย็น Channel นะคะแยมมี่เรโวลูชั่นห้องของอาจารย์หวานนะคะอาจจะเป็น Media Force ก็ให้คุณลุงได้กล่าวปิดรายการกับเราไปค่ะวันนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญ เราจะทำเราก็ต้องใช้สติปัญญา เรียกว่าทิ้งกากเอาแก่น ทิ้งเท็จเอาจริงนะครับ อย่าไปฟังไอ้เรื่องที่มันโกหก ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือโกหกไม่โกหก อะไรคือสาระหรือไม่แล้วมันเป็นจริงแค่ไหน มันเกิดประโยชน์แค่ไหนนะครับ แล้วมันต้องอาศัยความเสียสละอาศัย ฉันทะ ความพึงพอใจในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่ใช่โลภะนะครับ ไม่ใช่มาสู้เพื่อจะจะลงสสเอาใจคนโน้นคนนี้ไม่ไม่จำเป็นนะครับ คุณสู้เนี่ยนะ คุณต้องรักในสิ่งนั้นไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจทำอะไรคุณต้องรักในสิ่งนั้นไม่ใช่คิดว่าทำแล้วรวยก็ทำไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
คุณต้องรักในสิ่งนั้นแล้วก็มีความเพียรพยายามแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วอย่าไปกลัว ถ้าคุณกลัวมันคุณจะเป็นคนแพ้ตลอดไปแพ้ตัวคุณเองอ่ะ ก็ตัดสินใจนะครับถ้าสู้ก็ไม่ต้องกลัวดีชั่วก็รู้กันนะ
ค่ะ
แต่นี้เป็นสิ่งที่มันจำเป็นน่ะ และผมคิดว่า ความมืดมิดทั้งหลายแหละมันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องสู้ เราไม่อยากมีเรื่องกับใครถ้ามันพออยู่ได้ก็อยู่ไป แต่ปัจจุบันมันอยู่ไม่ได้แล้ว อนาคตเมียน ดำดิ่งทุกทีครับอย่าไปวางความเมตตาไม่มีหรอกนะผมต้องบอกว่าไอ้ความอ่อนแอของประชาชนเนี่ยคือ เงื่อนไขการอยู่ของระบอบที่มันเอาเปรียบ มันก็มีแต่ทุกประเทศแหล้วครับมันไม่มีเกิดมาแล้วโชคดีไม่มีหรอก มันอยู่ที่ว่าบรรพชนทำอะไรไว้ ก็เหมือนคุณเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าถ้าคุณให้การศึกษาดีสร้างฐานะดีมันก็อยู่ดีมันอยู่ที่รุ่นพ่อรุ่นแม่คุณทำอะไรใช่ไหมลูกตามไปได้ดีถ้าลูกพ่อแม่ไม่ไม่เอาไหนเลยก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นพ่อแม่ที่ไม่เอาไหนหรือเป็นคนรุ่นที่ไม่เอาไหน ควรจะหมดเวลาได้แล้วก็บอกเท่านี้ ส่วนคุณจะเลือกยังไงผมคิดว่าคุณก็ไปเลือกเองแล้วกันเพราะสิ่งที่มันเกิดมาเกิดขึ้นกับเราทุกคน นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในรายการพรุ่งนี้ทางช่องของไฟเย็นจะมีสหายหมาน้อยนะคะเข้ามาประกาศศึกกับเหรียญทองนั่นหนักอีกแล้วนะคะสงสัยนะคะกับอาจารย์ชูพงศ์นะคะยังไงก็ฝากติดตามกันที่ลิงก์สดด้วยเพราะช่วงนี้รายการที่เป็นคลิปเนี่ยอาจจะถูกบล็อกในไทยอาจจะดูกันไม่ได้ก็ติดตามลิงก์สดได้นะคะส่วนเพื่อนๆที่อยากจะอ่านหนังสือ The King Never Smile อะไรอย่างนี้ก็ให้พี่น้องที่หน้าซีบอกที่ได้อ่านแล้วหรือไปหาที่อ่านอะไรอย่างไรก็ช่วยช่วยแนะนำเพื่อนใหม่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
พ่อผมสอนมาดี สอนให้รู้จักใช้เหตุผล พ่อผมอาจไม่ใช่คนดี แต่ท่านดีในสายตาผม ผมมีพ่อคนเดียวคนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมวิจารณ์ได้ ไม่เหมือนพ่อของใครบางคน ที่เป็นดังศาสดาผู้ดีเลิศล้ำแต่ห้ามคิดห้ามถามและห้ามวิจารณ์และผมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดีจริง